วันนี้เมียวซอก็พามาแต่งกอไผ่นะครับ อันนี้ไผ่อายุ 6 เดือนนี่นะครับ จะตัดแต่งเอาลำเล็กๆออก นี่นะครับ สางให้เขาดู กอใหญ่ขึ้น ลำใหญ่ขึ้นจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกัน นี่นะครับ ดูลำที่เขียวเข้มครับตัดออก นี่นะครับ โอเค ครับ ทีนี้หน่อเขาก็จะออกใหม่มานะครับ หน่อที่ออกใหม่เขาก็จะได้สารอาหารเต็มที่ ครับแล้วลำเขาก็จะใหญ่ขึ้นครับ นี่ ครับ เดี๋ยวคอยมาติดตามรับชมกันนะครับว่าหน่อเขาจะใหญ่ขนาดไหนเพราะเราแต่งกอแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ